สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับมาอยู่กับช่องน้อยหกล้อดำ Channel ครับ วันนี้มาดูกับคูโบต้าสายลั่นเราดีกว่า พี่แม็กครับ ใครติดตามพี่แม็กอยู่ครับนี่วันนี้แกเปลี่ยน เปลี่ยนท่อเลดครับ วันนี้สายแปลดแปลด ท่อนี้มีมานานแล้วนะแต่แกถอดออกถอดเปลี่ยนไปเป็นท่อเดิมครับอันนี้ก็ มาใส่เสียงดังเหมือนเดิมครับ โอ้ มาดูด้านหน้าดีกว่าครับ เสียงดังจับใจครับได้ใจความ ว้า เลยสะเลยสะ <laughs> โอ้ เสียงเก่งของเรานี่ ตรงไหนจมๆนี่ชอบไปครับถนัด พูดหยอกล้อกันไปครับ อันตรายครับกลางสระอย่างนี้ พอแล้ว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  พี่เก่งบอกว่าเสียวครับ เจ้ามีเสียวน้ำเขาอยู่บ่ <laughs> เออเดี๋ยวละขั้นต่อไปเดี๋ยวละเรียบร้อย รอยนี้เสร็จเก่งเมื่อกี้ครับคันต่อไปผมว่า ถ้าไม่เลยไปหน่อยนี่เรียบร้อยครับหมดกำลังวังชาแน่นอน เดี๋ยวมาดูคันต่อไปเข้าครับ ตอนนี้แต่งบ่อนี่ครับบ่ออยู่ใกล้ครับ ตรงข้ามเลยนะที่เทนะ มาแล้วครับสายลั่นของเรา มาดูสายลั่นของเราดีกว่าครับ น่าใจความจริงๆครับเสียงเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวรู้เรื่องครับเดี๋ยวพี่แม็กกบแล้ว แต่งดีๆนะอย่าให้จมนะ มาแล้วไปดูเสียการก่อน ไปดูเสียการถอยก่อน <laughs> เอาหมูให้ผ่านไปก่อนครับ เย็บเย็บเย็บ เย็บเลยคุณ เลยคุณจะค่อยถอยมาพุ่งมาน่วม เออ เดี๋ยวโบกรถก่อนครับ เออ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ